Hello say hi Good morning สวัสดียามเช้านะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับคลิปนี้ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้านะว่า จะต่างกับตอนกลางคืนยังไงนะเมื่อคืนเรามาถึงตอนนะสองทุ่มแล้วนะฮะสำหรับบ้านพักที่ชื่อว่าบลูพูลวิลล่าสัตหีบนะครับผมไปชมไปพร้อมกันนะฮะ นะ จากนะถนนนะครับเข้ามาแค่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะรั้วบ้านสีขาวแบบนี้นะฮะ สามารถจอดรถได้ประมาณ นะสี่ถึงห้าคันเลยนะฮะถ้าเป็นรถยนต์นะครับ รถเก๋งนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่านะรถของลุงช่างของเราเนี่ยเป็นรถตู้นะก็จะใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะฮะ อ่ะนะ โอ้ นี่ไงนะตอนเมื่อคืนนะมองไม่เห็นนะฮะ รั้วต้น อ่าไทรเกาหลีใช่ไหมครับผมนี่นะฮะ อันนี้ก็ลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกรั้วคาวบอยเนาะนะครับผมนะครับ อ่านะครับ เข้าไปบริเวณบ้านกันเลยนะครับผมนะฮะ จะดูให้ ทุกรายละเอียดเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือ สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับผม เมื่อเช้าพี่เสือก็ตื่นมาเล่นน้ำไปประมาณนะเกือบชั่วโมงนะฮะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะนี่อู้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ จะมีทั้งสระผู้ใหญ่นะฮะประมาณลึกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วก็สระเด็กเนี่ยนะฮะประมาณสักนะไม่เกินเจ็ดสิบเซนนะครับผมนี่นะฮะสระเด็กนะฮะ นะเมื่อคืนนะฮะสาวน้อยก็เล่นกัน นะจนหนำใจเลยนะครับ นะมาดูนะโครงสร้างภายในตัวบ้านนะฮะภายนอกทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะโอ้โหสวยจริงๆเนาะ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะก็พยายามมองนะว่าหลังคาเนี่ยนะก็ทำจากอะไรเนาะนะมันไม่ใช่กระเบื้องไง อ่ะดูใกล้ๆนะฮะ ลักษณะเขาคล้ายๆกับแผ่นพลาสติกนะคุณผู้ชมนะ นะใครทราบก็เม้นต์มาบอกหน่อยเนาะนะฮะแต่คาดว่าจะกันร้อนได้ดีมากนะเพราะในบ้านเย็นจนหนาวนะครับผม นะก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านนะฮะพี่เสือจะพาไปดูนะนอกบ้านก่อนนะไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นก็พาไปดูข้างในบ้านเลยเนาะนะครับผม นี่นะเขาเตรียมไว้นะเห็นไหมฮะ โต๊ะนะฮะเก้าอี้นะครับเยอะมากเลยนะสำหรับนั่งนะปิ้งย่างนะฮะบริเวณรอบสระเนาะนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ อ่ะมาดูอีกนะฮะนี่ฮะถังแช่ของสดนะครับผม นะถังน้ำแข็งนะมีให้นะครับนี่เตาปิ้งย่างนะฮะ
หรือเราจะมาเผานี่
นี่
ใครที่ชอบส้มตำนะครับผมก็มาตำได้
เออนะฮะ จะตำน้ำพริกตำส้มตำนะฮะมีกระติกน้ำแข็งนะมีหม้อแบบทุกแบบเลยนะฮะหม้อนึ่งหม้อซึ้งหม้อต้มนะครับ
ใช่ครับผม ใช่แล้ว เราได้กลับบ้านอันหนึ่งแล้วนะครับผม
<laughs> ไม่ใช่ครับ โอ้เสีย
เราได้ของกลับบ้านแล้วนะ
นะฮะเสียจะจะเอาครกกลับบ้าน
ป้าเราได้ของกลับบ้านแล้ว ของกลับบ้าน
หม้อหุงข้าวยังมีให้เลยนะครัวนอกบ้านก็มีนะฮะเป็นครัวไทยเนาะนะฮะ
เอาไป ทางทาง เตรียมอะไรมาจริงๆนะมาแต่ตัวพร้อมกับถุงเงินมามาแบบ
นี่นะครับ ราวตากผ้านะครับ อ่ะมาดูในส่วนของครัวนะคุณผู้ชมนี่นะครับ นะการออกแบบนี่นะครับทำให้ ใช้สอยได้คุ้มค่ามากเลยนะครับ ตู้เย็นนะฮะหลังใหญ่นะครับ นะชุดเตานะฮะ สองหัวแก๊สนะฮะ
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทเช่า
มีจานชามให้เยอะมากนะฮะมีให้แม้กระทั่งน้ำยาล้างจาน โอ้โหนะครับ สะดวกจริงๆอ้าวไมโครเวฟก็มีนะฮะ
ต่อเบอร์นี้ได้เลย
นะใช้เสร็จแล้วต้องล้างเก็บนะใครไม่ล้างปรับห้าร้อยนะฮะคุณผู้ชม
มาเที่ยวสัตหีบนะครับผมก็
อันนี้ก็นี่นะเมื่อคืนบ่นว่าเหมือนจะไม่อิ่มนะฮะท้ายที่สุดแล้วเหลือเพียง
บ้านพักว่ายน้ำส่วนตัวนะครับผม บ้านพักสระว่ายน้ำส่วนตัว ส่วนตัวนะฮะ
ครับ
สัตหีบ บางอะไรเนี่ย
บางเสร่
บางเสร่
ตรงหาดตรงนี้เป็นหาดบางเสร่นะครับ
โอ้เมื่อกี้ผมไม่กล้าพูดนะเพราะผมสะกดไม่ถูก
นะครับ ใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์ เนาะ แอดบลูพูลวิลล่านะครับ
ครับผม
เบอร์โทรคุณบลูนะฮะเจ้าของน่ารักมากนะฮะบริการดีมากนะครับผม
เบอร์โทร ครับผม
เมื่อคืนนี้นะฮะโต๊ะทานข้าว <laughs> คือโต๊ะนี้นะเพราะว่าเรามากันหลายคนใช่ไหมฮะแล้วก็ยกโต๊ะไปต่อนะฮะคุณผู้ชมนะครับโอ้ดูนาฬิกา
ไม่ใช่หนึ่งพัน เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ผมมีเอกลักษณ์มีดีไซน์นะฮะ
ได้กันสิบกว่า
จากฝรั่งเศสเลยนะเนี่ยไม่ใช่นาฬิกาธรรมดาธรรมดานะฮะ
ห้องละหกคน ตีไปห้องละหกคน แต่บอกบีบี
นี่ เกินสิบสองบวกท่านละสามร้อยนะฮะ
ให้กำลังใจ
ถ้าเกินสิบสองท่านนะคุณผู้ชมดู นะโคมไฟนะครับ
รีวิวสั้นๆนะครับผม
นี่ก็เป็นห้อง นั่งเล่นดูทีวีนะครับสบายสบายชิลๆนะฮะ อ่านี่นะฮะถามน้ำมนต์หน่อยเป็นไงมาพักที่นี่ชอบไหม
อยากได้ให้มันแบบมันจัดห้องเป็นระเบียบดี
อยากได้ อืม
รู้เลยว่าตรงไหนตรงไหน
อืมนี่นะฮะน้ำมนต์ชอบมากอยากได้นะฮะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันนะครับคุณผู้ชม ขึ้นไปชั้นสองนะคุณผู้ชมนะฮะ ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมครับ นี่นะฮะ เปิดประตูออกไปที่ระเบียงนะเราก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำโอ้โห กู๊ดฟิลเลยนะฮะ นะทุกห้องเนี่ยนะฮะเปิดระเบียงออกมาได้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ เป็นไงครับ ถูกใจละสินะฮะ นะถือว่าเป็นทางเลือกที่ นะน่าสนใจนะครับเพราะว่าการที่จะหาบ้านพักนะครับที่ย่านสัตหีบในราคานี้นะฮะแล้วก็อยู่กันถึงได้สิบสองคนเนี่ยนะไม่ง่ายเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไปง่ายเลยนะฮะอย่างวันนี้พวกเราก็มี plan จะไปที่สวนนงนุชนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ห้านาทีถึงแล้วนะครับ นี่ห้องนอนใหญ่นะ นอนได้สี่คนนะฮะแล้วทุกห้องเนี่ยก็จะมีนี่นะห้องน้ำส่วนตัวนะ สะอาดสะอ้านมากนะฮะมีสบู่แชมพูให้ครบเลยนะยกเว้นผ้าเช็ดตัวเนาะนะจะไม่มีให้นะต้องนำมาเองนะบ้านพูลวิลล่าทุกที่จะเหมือนกันหมดนะครับผม โอ้หนุ่มหล่อ แม้แต่โคมไฟของเขายังมีดีไซน์เลยนะครับ ข้างบนจะมีสามห้องนอนนะฮะนี่นะครับห้องด้านขวานะครับเปิดไปนะครับ โอ้ม่านสไตล์ญี่ปุ่นนะเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องนะฮะทางด้านนี้นะครับก็ การการเลือกใช้สีสันโทนสีเนาะนะครับ สวยงามสะอาดนะครับ ทุกห้องมีแอร์มีห้องน้ำส่วนตัวโอ้โหกับเงินคนละหกร้อยกว่าๆนะฮะมานอนพูลวิลล่าสุดหรูกันนะครับผม นะก็ขอขอบคุณนะฮะคุณบลูนะครับเจ้าของบ้านนะฮะใครอยากดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมนะ add ไลน์ไปนะตามที่บอกไปนะหรือไม่ก็ Facebook นะฮะ Facebook ชื่อบลูพูลวิลล่านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจนะครับอย่าลืมนะฮะถ้า อยากจะมาพักบ้านพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับผมบลูพูลวิลล่าสัตหีบบางเสร่นะครับ